อะไรอะเสียงอะไร อะไร อะไร อะไรเนี่ย ว้าว หนักกว่าของเฟนอีก
กินตอนเช้าอ่ะ
กินตอนเช้าเลยเพื่อสุขภาพอ่ะ โอ้โห กาแฟพอดีเลย
ตอนเช้า
โอ้โห เอาฟอง เอาฟองดู เอาฟองดู เต็มเลย
กินตอนเช้าทุกวันอ่ะ
เต็มเลย แครกเกอร์ เอ้ย ไม่ใช่ อะไร สแน็ค ขนมสแน็คเต็มเลย โอ้ อะไร
เอาเนี่ย
ใครซื้อ
โอ้ย เห็นเองยังหัวเราะเลย
เปิ้ลยังไม่รู้เลยว่าอะไรใช่ไหม โอรีโอ 2 แถม 1 กูซื้อมาแล้ว
เฮ้ย เราก็ซื้อ เราซื้อมากิน
ใช่ มึงคิดดูดิ โอรีโอ 2 แถม 1 กูซื้อมากิน กูไม่กล้าใส่กล่องเลย มึงคิดดู
60 บาท ได้เพชรก็นั้น 141 บาท 200 เป็น
2 แถม 1 เลยเนี่ย
เรื่องของมีพ่อกับแกดูนะล่ะ
คืออะไรวะ เออ